นี่ตรงนี้ก็จะเอาไว้ทำกาแฟเห็นไหม ไป
อ่ะใส่หมวกดี
ฮะ
ๆอ่ะจับจับหมวก
ค่ะ นี่โดนัทที่เขาไม่ได้ทำ ไป ไปไปดูในครัวกันเก็บมือนะทุกคนต้องระวังร้อนด้วยนะ
เอาเข้าครัวเข้าครัวเดี๋ยว เขาไม่ครัวเก็บกอดกอดอกกอดอกกอดอกอย่าอย่าจับนู่นจับนี่นะกอดอกไว้
เดี๋ยวขึ้นไปกินกันข้างบนไป
มีตั้งเวลาด้วย
กอดอกไว้กอดอก
ไม่อยากกินหมูปิ้งแล้วผมกินอะไร
ทุกคนกอดอกไว้
เปล่า
กินแต่เค้กก่อนเฟรนช์ฟรายเราจะมีให้กินข้างบนด้วยทุกคนจะได้ทำเบอร์เกอร์เองนะ เดี๋ยวพี่ใบพาไปทางนี้ นี่
And I smell
พี่เขาจะทำเบอร์เกอร์กันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะได้ขึ้นไปทำข้างบนไงพี่เขาเตรียมของไว้ให้ทำเบอร์เกอร์
นี่นี่ อ่ะช่วยช่วยไปเปิดกระจกตรงนั้นหน่อย
ทุกคนเก็บมือนะ
นี่นี่ฝั่งนี้นี่เขาเขาเรียกเขาเรียก
เก็บมือระวังร้อนนะ ไปเดินตามพี่มา
กอดอกนะทุกคนกอดอกนะลูก
กอดอกกอดอกกอดอกดีๆกอดอก
ใครไม่กอดอกระวังนะ
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าโดนจะร้อน
เดี๋ยวพี่เขาจะพาไปขั้วโลกเหนือนะคะลูก
นี่พี่เขากำลังลงไก่ทอดไก่มา เดี๋ยวพี่จะพาไปห้องเย็นเย็น
ไปครับ
เย็นเหมือนอยู่ในบ้านหิมะเลย อันนี้เป็นไก่ เป็นเลยเหรอ นี่นี่เราได้ดูห้องเย็นเย็น อันนี้คือห้อง
Don't touch uh,
นี่
ovens are
อันนี้เอาไว้เก็บของนะคะ
หนาว
กอดอกไว้นะกอดอกทุกคนกอดอกไว้
นี่
เย็นในน้ำจะแข็งแรง
หนาวไหมหนาวไหม
หนาวไหม
หนาวไหม
เป็นหมอบเลย
หนาวไหมอ่ะลองอยู่อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้
อ่า
อย่าลื่นนะ
ผมอยากไปนอนหมอบ
หนาวไหม นอนไม่ได้ ไม่ขึ้นไปทำเบอร์เกอร์เหรอ
มันหนาวสบายเลยอ่ะ
ไม่ขึ้นไปทำเบอร์เกอร์เหรอ
สบายมาก
มีอีกห้องนึงหนาวกว่านี้อีกหนาวเหมือนหิมะเลยอ่ะ
สบายมาก หนาวจนแล้วอีกห้องตกว่ะแล้วอีกห้องหนึ่งอ่ะ
เหมือนอยู่ในบ้านหิมะเลย
แล้วอีกห้องหนึ่งอ่ะ
แล้วมึงก็พาไปไดทูนะ
นี
ไป่
ห้องนี้คือหนาวมาก หนาวแบบว่าเดี๋ยวล้ม
อ่า
เดินดีๆใช่อ่ะ
จริงเหรอ หนาวไม่หนาวมาก
ให้อยู่ตรงนี้ให้อยู่ตรงนี้นะ
อืม
ไม่
หนาวมาก
จะขึ้นเลยไม่หนาวเลยจะขึ้นเลยน้ำแข็ง
อ่ะ ทำไมสองห้องอุณหภูมิไม่เท่ากันเพราะอะไร
สองห้องเอาอันนี้อุณหภูมิอันนี้จะสำหรับเก็บของอันนี้จะติดลบเลยค่ะ แต่นั้นจะไว้สำหรับเก็บพวกของสดผักเนยอะไรแบบนี้
อ๋อ อันนี้คือเก็บได้นานกว่าอย่าง
ไปเดี๋ยวเลื่อนมาออกมาเร็วๆพี่จะพาไปดูไดทูที่รถเขาออกมา
ไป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 
ถ้าเกิดเวลาใคร
อืม เออหนาวเลยใช่ไหมควันออกปากเลยนะ เอากอดอกไว้กอดอกกอดอก
เดี๋ยวพี่จะพาไปทางออกนะ
ทางมีเอามีไปไปทางนี้ทางนี้ทางออกลับ
ทางออกไปทางนี้จ้า
อ่าออกไปออกไป
ไป
ไปไปเดินเดินเดินดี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  ระวังรถด้วยนะ
อย่าเพิ่งไปนะคะ
ยอดมากโอ้ยเอ้าพระเจ้าช่วยไปยอดมากรู้แล้วอันนี้ที่สั่งอาหาร
ใช
เออ
สั่งอาหารแล้วก็ขับรถไปไปรับอาหารตรงนู้นรู้แล้ว
่ อ่ะพี่ปิดประตูนะ รู้แล้วเคยมาใช่ไหม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เคยมาถ้าเวลาเราขับรถมาเราก็จะมาทางนี้
เออ
แล้วมาบอกว่า
เออ
เอาอะไรแล้วก็ไปรับตรงนู้นเคย่มาซื้อรถธรรมิยา
ใช
นี่
ที่นึงก็รู้เลยสาขานี้เลย
รู้อยู่แล้ว นี่ถ้าเราพูดตรงนี้
สาขา I come every day
ถ้าพูดตรงนี้จะได้ยินแต่ว่าเราต้องขับรถมา
อะไรนะ
เดี๋ยวแฮมเบอร์เกอร์เราจะไปเอาข้างบนนี่
ขอเบอร์เกอร์นะฮะ
แล้วเวลารับอาหารเราจะไปรับตรงนั้น
ขอเบอร์เกอร์หน่อยนะ
ไปแล้ว ต่อไปเราจะไปรับอาหารกัน ไปเร็ว
พอแล้ว
เอาไปไปไปเดินเดินไป
หยุดหยุดหยุด หยุดหยุด
พอแล้วพอแล้วเด็กๆพอแล้วพอแล้ว
หยุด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 พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวได้มาจริงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขา
ไปนู่นไปนู่นไปนู่นไม่เห็น
เดี๋ยวเขาจะต้องรอเก็บตังค์นะใครสั่งสั่งของเยอะเขารอเก็บตังค์นะ
ไป
อ้าวใครสั่งอะไรไปบ้างเก็บตังค์
ใครจ่ายใครใครใครสั่งจ่ายตังค์เลยจ่ายตังค์ตรงนี้
จะเอาเบอร์เกอร์นี่ไงเบอร์เกอร์
ใช่แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ไปรับอาหารตรง
ไอ้ฉันฉันหยิบโซล่า
ไปรับอาหารตรงนี้
อ้าวเดินดีๆเดินดีๆ
นี่
เมื่อกี้สั่งสั่งอาหารไปเปล่า
เราเยี่ยมถ่ายรูป
ได้สั่งสั่งอะไรจ่ายตังค์ยัง
ถ่ายรูปถ่ายรูป พี่จะส่งอาหารตรงนี้
ไม่เยอะก็คือเนี่ย
ฮะ
ขอเป็นไฟชีส เอาเป็นไฟชีส
ใช่ เมื่อกี้เมื่อกี้มีคนสั่งอาหารด้วย ต้องจ่ายตังค์
ขอน้ำชาบานาหน่อยค่ะ ขอน้ำชาบานาหน่อยค่ะ ขอเป็นไฟ
ไป ต่อไปเดี๋ยวเราขึ้นไปทำเบอร์เกอร์กันเองดีกว่า
ไปไปต่อไป บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไป
อ่ะบ๊ายบายพี่เขาด้วย
เดิน
บ๊ายบาย ห้องรับเหรอ
ใช่เรามีหลาย
แล้วคนนี้คือห้องรับ
เขา
ทำไมห้องนี้มีหลายประตูอ่ะ
เออ
นี่ใช่เราต้องเอาไปเปิดให้ลูกค้าเข้า
นึกว่าจะเดินตามกันไป กรีดการ์ดกันใหญ่ ฝั่งผู้ชายไม่ได้รูปเลยได้แต่ฝั่งผู้หญิงเพราะหนูเดินตามผู้หญิง
เออ
เออ